เราสามารถพิจารณาพระว่าเก๊หรือแท้ผ่านรูปบนโลกออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยรูปเพียวๆเนี่ยโดยไม่ต้องสัมผัสตัวจริงเนี่ยสามารถดูว่ามันเก๊มันแท้ได้ไหม
คำตอบคือได้ นะได้และไม่ได้
อ่ะ
ได้ในกรณีที่เรามีประสบการณ์เองอย่างผมเนี่ยผมผ่านรูปพระมาเยอะมากอาจจะเป็นใช้คำว่าหลายหมื่นรูปแล้วกันด้วยความที่เราทำหนังสือ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ถ่ายรูปพระอะไรต่างๆเนี่ยเราดูเก๊แท้ดูจากพิมพ์ทรงแสงอะไรต่างๆแสงเงาอะไรเงี้ยเราถามมาดูได้
อืม อืม อืม
นะ แต่ในขณะที่วิวัฒนาการของการทำพระเก๊มากขึ้นเนี่ยบางทีรูปถ่ายอย่างเดียวไม่สามารถดูได้
อืม
ต้องดูองค์จริงประกอบด้วย
กำลังบอกว่าบริบทในอดีตการแยกเก๊แท้มันง่ายกว่านี้
ง่ายเพราะว่าพระเก๊อาจจะไม่เฉียบเหมือนทุกวันนี้
อืม
ใช้คำนี้ก่อน
อืม
นะพระเก๊อาจจะไม่ใช่ฝีมือแบบโหปาดกระเดือกอย่างทุกวันนี้
อืม ปาดกระเดือกครับ
ใช้ความปาดกระเดือกเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราดูจากรูปเราอาจจะแยกได้แต่ก็ไม่ใช่
อืม
100% เสมอไปนะต้องมีทักษะพอสมควรนะต้องมีทักษะค่อนข้างมากถึงจะแยกได้ประสบการณ์ต้องมีประสบการณ์แต่พอมาเนี่ยเรามียุคโซเชียลเนี่ยมันมีการสีแสงเงาการแต่งมุมที่ถ่ายแสงตกกระทบนะความลึกคมมิติต่างๆของเหรียญเนี่ย
อืม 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 อืมอืม ครับ อืม อืม อืม
นะบางทีดูจากรูปอย่างเดียวไม่ได้
อืม
บางอย่างพระบางอย่างดูรูปอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูองค์จริงแม้ทั้งผมเองนะเหรียญที่มีปัญหาเนี่ยใช่ไหมผมเห็นจากรูปครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเลยนะเห็นจากรูปนะ
อืม อืมอืม
ด้วยความที่ผมสัมผัสรูปพระมาโอ้โหเยอะมากแล้วก็ดูตำหนิเราเข้าใจบริบทของการดูเหรียญดูอะไรพวกนี้
ครับ ครับ เยอะมากอืม
ผมบอกฟันธงเลยว่าแท้ผมพูดใน Facebook ผมเลย
อืม
ผมบอกแท้ 100%
ดูจากในรูปนะ
ดูจากรูปผมบอกได้เลยว่าแท้ 100% เหตุผลคือมันมีเส้นแตกเส้นน้ำตกในจุดที่มันทำไม่ได้
อืม อืม
ในจุดที่ของเก๊มันทำไม่ได้